ตา เขาว่ามีอะไรกับหมอเงียนเนี่ย ตาหายเลยนะเอาไหม
ตาตา
เอาเอา
ไม่เอา
ทำไมไม่เอาอ่ะ เอาเอาตาเดินได้เลยนะเงียนบอกตาด้วยว่าถ้ามีอะไรเองอะเดินได้เลยอ่ะ
ตาได้เลย
เออ ค่าครูเท่าไหร่สี่สิบ
ที่ที่ตรงไหน
เออ ค่าครูสี่สิบเอาเปล่า
ไม่เอา
เอาเปล่า
เอาไม่เอา
จากที่เดินไม่ได้พูดไม่ชัด ชัดเลยนะ
เออ
เงียนเองละเองละเองรักษาได้ไหมแบบนี้
ได้
เดินเดินเดินชาวบ้าน
ได้ไหม ทำยังไงทำไง
เอายาให้แกกินทุกวันแล้ว
ฮะทำไงเงียน
ไม่รู้เลย
แบบนี้พาเขารักษาในห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้เลย
เนี่ยเขาเขาเขามีอยู่สี่สิบเนี่ยเขาให้ไปรักษาไหม
เอาที่ดี
เฮ้ยจริงๆเอายังไงหมอเงียน
สี่สี่สิบสี่สิบบาทต้อง
เอาตาสี่สิบเอาไปเย็นนี้
กับกับเจ้ากับเจ้า
เรียกว่าหมอเงียนเขานัดให้เขาจับเส้นกับสายให้นะ
ตายเลย
หมอเงียนบอกด้วยว่าจับเส้นยังไง บอกเขาเลย
จับฟังก่อนนะจับเส้นอย่างนี้นี่เอาไว้สี่สิบสี่สิบบาท
เออเอามาเอาเนี่ยเห็นไหมขอลุกเลยนะแกบอกว่าสี่สิบแกขอลุกเลยเงียน
มีมีตังค์ไหมสี่สิบบาท
อ่า
คนนี้มีตังค์แล้วคนเมื่อวานไปไหนอะ
เอางี้ดีกว่า เงียนมึงไปตกลงกันก่อนเดี๋ยวเองว่าไงไปตามมาแอบคุยกันไปมามามาหมอเงียนมา
ไม่ได้เขาไม่มีแรง
เฮ้ยมีดิ
มาสิ
มาดิหมอเงียน
มามาลุกมาลุก
เอาเอาเก้าอี้มานั่งเอาเก้าอี้มานั่งอ่ะเงียนนะเนี่ยเงียน
เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาตรงเขาแถว
เงียนนะเนี่ย
ไปนู่นไปนู่น
เอาเก้าอี้ก่อนเก้าอี้ก่อน
นู่นเก้าอี้อยู่นู่นแล้วไปนู่น
ห่วงยังเขาอยู่
แม่
นั่งนั่งแล้วมึงแล้วแล้วมึงแล้วมึงคุยกับตาตาให้ดีเลย
นั่งสองข้างนั่งสองข้างมันดี
ว่ามึงจะรักษาท่าไหน เขาให้มึงเลยสองหมื่นเนี่ยถ้ามึงทำเขาหายอะมึงบอก
สองข้างจะได้เร็ว
เป็นโรคอะไรอะ
เออมึงก็ดูอะ
ตกซ้ายตกขวาเนี่ยเร็วอยู่
พูดสิพี่
เออ
เป็นอะไร
เออ
ตกซ้ายตกขวานี่
เป็นอะไรชื่อ
เอากับเขาอ่ะตอบเลย
นะ เป็นอะไรโรคอะไรเขาจะให้รักษา
เขาเดินไม่ได้เขากระตุก
กระตุก
เขาว่าโลกนี้ถ้ามีเพศสัมพันธ์น่ะหายเลยเงียเอาไง
เอาใครอะ เอาใครล่ะว่าซั่น
เขาทางมึงไหม เขาทางของเงียนไหมหมอเงียน
อ๋อ
หมอเงียนเอาไงอ่ะย่าให้หมอเงียนมาคุยดิ
ตังมาสี่สิบ
เอาตังค์มาสี่สิบเลยแหม
เฮ้ยเอาแล้วไม่ใช่ห้องน้ำ
รักษาก่อนสิ
คนนี้ยังยังไม่ได้สักทีเลย
เออ
ไม่เป็นไม่เป็นโรคบาปมึง
ตรงนี้เป็นไงนะ อาการเป็นไงนะปวดตรงไหนนะแสบร้อนไหม
พี่พี่
มึงเอาลูกรักก่อนเนี่ย
เออ
มีอะไรก็บอกมาดิ
ถามดิถามลุงเออ ถามดิ เออ ถามดิคุยดิ ถามดิถามอาการ
ใส่เข่าอะ
มองยัง
ถามดิ
เอาไง เอาไง
เออ เอาไง
เอาไไงเอาไง
เออมึงก็คุยกันดิ
เขาไม่มีตังค์
เดี๋ยวกูออกให้มึงทำให้หายไปละ
เออ
มันไม่เอามันเดินไม่ได้
ก็ลองถามดิก็ลองถามดิเอาไง
เอาไหมไม่
เออแมว
ไม่เอา
เออ
เขาเอาอยู่แล้ว
เออ
เอาจังไหนเอาเจ้าอะ
ก็มึงจับมาเขาเขาพิการมึงก็จับ
โอ้โห
ขยี้ดิอ่ะ
ถ้าจ่ายตังค์มาก่อนนะได้เอา
อ่าจ่ายตังค์มาก่อน
เออก็ต้องห้องน้ำห้องหลัง
อ่ะ
เออใช่ไหมห้องหนึ่งเจ้าต้องเอาห้องหนึ่งไงก็ต้อง
เออห้องหนึ่ง
ห้องไหน
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่ง
โอ้โหกูว่ามึงกับห้องหนึ่งนี่อะไรกันแน่เลย
ไปทางหญ้าที่สวนเจ้าอ่ะไม่ได้ไป
แล้วยังไงแล้วยังไง
ไม่ได้
เสร็จแล้ว
ถ้าไม่จ่ายตังค์ก็ทำได้วะ
เสร็จแล้ว
เห็นแล้วเหรอ
ก็แล้วมึงจำได้หรือแล้วมึงทำให้หรือเปล่าล่ะ
ได้
เอา เอามาเอามาอีก
อ้าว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 ยังไงเนี่ย
ตังค์ที่ไหนอ่ะ
หมอแงนเอาไง
เอาไง
มันเขาจำเขาไม่ได้จำไม่ได้
หมอแงนเอาไงสี่สิบบาทเอาไหม
เอา
อ่าเอา
เอาเมื่อไหร
เมื่อไหร่
แต่เข้ามาเยอะ
พูดเมื่อไหร่
เออ
กินยาเฉยๆ
เออ
อ่า
ทำไม
แล้วหมอแงนจะรักษายังไง
เอาตังค์มาก่อนเขาจ่ายให้
อืม
ไป
หมอแงน
ลุงถามเขาดิให้รักษาไง ถามก็ดูเห็น
ทะเลาะกันมา
เรา
ทะเลาะกันมา
เออ
ทะเลาะกันมา
ดูดูแท็บเล็ตแล้วจะไม่ยอมมา
เดี๋ยว
ทะเลาะกันเหรอ
บอก
ถอดรองเท้าสิลืมเมื่อไหร่ที่รัก
อ้าวหนูลืมถอดรองเท้า เดี๋ยวยายวางให้อ่ะอ่ะต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เหียนถามเลย รักษาไง
เขาไม่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โกรธกันเหรอโกรธกันมาเหรอเนี่ย
คนกันตา
โกรธกันจะตา
รักษาไงเร็วคุยเร็ว
หมอแงนเอาไง มึงก็กล่อมคนที่กูให้อยู่แล้วสี่สิบบาทเอายังไงนะเอามา
เออ เออเอาเร็วเอา
หมอแงนเอาไง
จ่ายมาก่อนจะไป
จ่ายมาก่อน
มึงกล่อมเลยมึงกล่อมจะขยอมกูให้เลย
ไม่ยอมไม่ทีหรอกไม่ต้องยอมนะอย่างน้อยออกไปนี่เราก็ต้องใจ
แบกแบกคนที่เอาลูกกันโอเค
เออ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 
อ่ะตกบันไดบอลโจรไปเลย
เร็ว
นะเด็กไปนู่นเอาลูกกันโอเค
เอาไม่ได้เคยเอากันแล้วแต่ไม่ได้เข้า
รัดแล้ววะ
ฮะ
เนาะ
เอาเร็ว
รัดแล้ว
กูเห็นไหม
อ้าวทำไม
ปลาเขาไม่สบายพี่
เมื่อกี้ให้ลูกไปแล้วอะพี่รัดไปแล้วนะคนเนี้ยลูกอะไปไหนลูกที่รัดนะ
ทำเยอะ
รัดเลยรัดแล้วอะ
เหรอ
เอารูปหน้าอกนี้บอกให้รัดหน้าอกป้ามารัดท้อง
เฮ้ย
หน้าอกหน้าอกรัดแล้ว
ไม่ต้องโชว์นมนะ ไม่ดู
เงียนเอาไง มึงก็คุยกับแขกให้รู้เรื่องดิ
เอารัดหน้าอกแน่นๆอ่า
มึงคุยกับเงียน
เร็วดิ
ไม่งั้นมึงไม่ได้ตังค์นะ
ไม่เอาตังอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ได้หมอ
ก็คุยกับแขกดิ
เมื่อกี้ได้หมอปลาไปแล้วห้าสิบบาท
ตังที่ไหนมา
แบกข้าว
ฮะ
ปัดแล้ว
ห้าสิบบาทได้มาแล้ว เอานี้ให้อีกเร็ว คุยกันดิตกลงกันกันเอาไง
เงียนมึงก็คุยกับแขกดิ
ไม่เอาพี่
ไม่เขาเอาอ่ะ
ทำไม
ไม่ได้มีชื่อเหียนนะ
มึงก็ถามกูด้วย
เออ เออ
มึงไปคุยเอาเองเสียเยี่ยมบอกกูทำไมเออบ้าหรือเปล่าเออ
เออ เอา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 
เงินอยู่กับพวกกูเออ
เออ
หมอเงียนเอาไง
เออหมอเงียน
มึงคุยมากในปากมึงพูดได้อะพูดได้ปากพูดได้พูดบ้างดิ
เออ
หันไปโนอนไม่ต้องดูกล้องหันไปเลย
เออ เออ
หันมาได้กล้องแล้ว
เออ เออ
มึงพูดด้วยเวลาเขาดูกล้อง
หมอเงียน
เออ เออ
เองลองทำท่าบีบเส้นเขาเรียกเปลือกเขาเปลือกเขาสนใจทำท่าบีบเส้นหน่อย
เออ
บีบเต้นยังไง
นี่นี่เอามือมาเอามือมาเอามือมา
เอาบอ จ่ายเงินก่อน
เอามือเอามือมาเนี่ยเนี่ย่เออจับ
แม
แล้วทำไม
จับจับ
บอก
เออ
จับเออจับ
แล้วมันต้องเลื่อนบ่อยนะ
เออเออลองบีบลองบีบ
เออ
ไปไม่ได้พี่
เดี๋ยวนวดได้
เออลองบีบลองบีบดู
ลุงป้าไม่ได้บีบไป
เห็นเห็นมันนวดเก่งนะ
ลองบีบดู
บอกให้
บีบบีบแล้วก็เดี๋ยวนะตกลงแล้วก็ไม่ได้เงินเราก็บีบ
เออ เออลุงยิ้มว่าลุงยิ้ม
ไปบีบบีบตลอด
แข็งยังแข็งยังแข็งยัง
เออเออเออ
แล้วมันยังบีบหมดเนาะ
เออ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 
ไม่จ่ายเงินเราก็บีบกัน
แข็งยัง เออ
ก่อนก่อน
จ่ายเงินแล้วเราก็บีบกัน
แข็งยังแข็งยัง
ยังยังจับดู
ทำไมหมอคนนี้ใจร้อนจังเลยวะ ตา รีบหายแต่มันหายอีกเนี่ยมันจับทำผัวนะ
ก็เอ้า
เออ
เอาเอาแล้ว
เออเอาเอา
วันนั้นจุงจุงเข้าน้ำมันเดินเดินไม่ได้ไปดีไปดีแกเดินได้
อ๋ออ๋อ
ที่ลุง
อ๋อ
โอ้ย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 ทำไม่ดีดิ
ที่ที่คอยคอยไปบอกกับเจ้าอะว่า
อ๋อทีแรกเดินได้แล้วเองพาเข้าห้องน้ำ
ลุงจับนั่งดีๆดิอย่าให้แกยืน
เออบอก
หลังจากไปพามาแล้วถึงจะเดินไม่ได้
เจ้าบอก
ลุงจับนั่งดี
คำถามเปล่าดักของน้ำเจ้าก็จะไปนี่มัน
หลุดมือหลุดมือหลุดมือ
อืม
มันย่างบ่ได้เลยมันดังอยู่ถึงกับผีเลย
หมดแรงพอดี
เอาทีแรกเดินได้ไปทำอะไรมาตา
ที่แรกมันเดินได้เลยมันเอาไม่ได้เลยก็เอาเงินออกมา
แตก
อะอะไรนะ
แตก
เจ้าไปเจ้าเจ้าเรื่องตั้งฝ่ายมาเลย
อ๋อทีแรกมึงตกลงกันแล้ว
เออ
แล้วเอาไม่ได้
เอาไม่ได้จะเอาเงินเข้าไปเลยจะไปบอกมัน
และ และ และเองแล้วแล้วเขาทวงตังค์ใช่ป่ะ
มันไม่จัวกันเลยเเจ้าจะไปบอกมันจะจำได้วันนัก
ตาจริงเหรอ เอาแล้ว
ไม่รู้ว่าได้วันไหน
เอาเอาไงตา จริงป่ะ
จริงไม่จริงไม่จริง
อืม
ไม่จริง
เอา
ไม่จริงก็คือว่าวันนั้นมึงจ่ายกันกูทำไม
เออแต่งเงินทำไมอ่ะ
เออ
เสียหายไปเลย
ไม่เปล่าไม่
ไอ้เนี่ย
หายไม่ได้
เอา
อ่าเบอร์โบด้วยเบอร์โบด้วยเบอร์โบด้วย
ไปล่ามาชอบนะจะบอก
นั่งอยู่ซื่อๆอย่างกินลง
ตาเอาแล้ว ว่าทำไมเดินไม่ได้ไปร้อยเงียนมาแล้ว
ไม่ต้องเดินมันเล่าอยู่
หมอเงียนไปทำอะไรมาหมอเงียนไปทำอะไรมา
บอกไงว่า ไม่ได้ทำคือว่าถ้ามันยังไงกับคนเขาไปบอกว่าเดินเป็นล็อกของเราแล้วจะตีเขาทำกันทำไม
นั่งอยู่ซื่อๆ
หมอเงียนเองไปเองไปทำแล้วคนป่วยวะเนี่ย
ลุงยังก็ไม่ใจ
มึงฟังไม่รู้เรื่อง มาไอ้กัง